รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นายภานุวัฒน์ ชัยราช ครู กศน.ตำบล ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เรื่องการทำหมูกรอบสมุนไพร จากการที่รัฐบาลมีนโยบายการลดความเหลื่อมล้ำของสังคม และการสร้างโอกาสการเข้าถึงการบริการของรัฐ เป็นอีกสาเหตุหนึ่งของปัญหาความขัดแย้งและความเดือดร้อนทั้งหลายของประชาชน จึงมีนโยบายในระยะเฉพาะหน้าจะเร่งสร้างโอกาสเข้าสู่อาชีพ เข้าสู่ตลาดแรงงาน รวมทั้งสตรี ผู้ด้อยโอกาส เพื่อยกระดับการศึกษาพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของประชาชน ทุกกลุ่มเป้าหมายให้เหมาะสมทุกช่วงวัย และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงบริบททางสังคม และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต กศน.อำเภอเมืองสุรินทร์ได้เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ เห็นว่าในปัจจุบันประชาชนมีเศรษฐกิจไม่ค่อยดี มีค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเพิ่มมากขึ้น จึงเห็นว่าควรจะได้มีการจัดฝึกอาชีพให้กับประชาชนที่สนใจ เพื่อให้ประชาชนที่ว่างงาน หรือที่มีอาชีพอยู่แล้ว และต้องการต่อยอดอาชีพเดิม สามารถมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะทำให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีความมั่นคงในชีวิต มีงานทำอย่างยั่งยืน และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขยิ่งมากขึ้น โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กศน.อำเภอเมืองสุรินทร์ เรื่องการทำหมูกรอบสมุนไพร ในวันที่ สิบห้า เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ชุมชนสารลอย ตำบลในเมือง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ วิทยากรโดยนายภานุวัฒน์ ชัยราช แนวทางการปรับปรุงและพัฒนาเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายและมีคุณภาพ ส่งเสริมให้ผู้เรียน ผู้รับบริการ มีความรู้มีความเข้าใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้อง สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และมีอาชีพ มีรายได้ที่มั่นคง
ค่ะก็ขอขอบคุณทางกศนที่ได้ลงมาฝึกอาชีพในการทำเอ่อหมูทอดสมุนไพรเพราะว่าเราก็จะได้มีอาชีพเสริม แล้วก็ไว้ทำกินในครอบครัวขอบคุณมากค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปวิดีโอจนจบ สวัสดีครับ